สวัสดีครับ อยู่ในแผนที่ Aqualiana water park โอ้ คนเล่นถึง หกสิบเอ็ด ล้านคนเลย Welcome to Water Park
ว้าว
เย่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 เข้ามาถึงก็จะเจอช็อปนะเพื่อนพ่อ
เย้
เราต้องกระโดด
และต้องใส่บิกินี่
บิกินี่
โอ้ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
เลือกชุด
เลือกชุด เลือกชุด เราจะเป็นผู้ชายแล้วก็ใส่ชุดผู้ชาย
ไม่ใช่ เราต้องใส่บิกินี่สิ
บิกินี่เหรอ
ใส่บิกินี่
ว้า
ว้าย สวยจริงๆเลย
ยมันช่างเหมาะเหลือเกินโอ้
มันช่างเหมาะเหลือเกิน
ย
สวยจัง
ฉันอยากเป็นตุ๊ดมานานแล้ว <laughs> ใครก็ได้
ฉันได้ปลดปล่อย
ขังฉันไว้ที่นี่เถอะ
ฉันฉันเปิดเรื่องตุนขี้ออกมาเลย
ขี้อะไรบ้าไม่ขี้ขี้
หลังจากที่ได้ชุดแล้ว ว้าย เราได้ เราได้ผมสีแดงแล้ว
โอ้ยผมสวยผมสวย
สวยมากเลย
เอาไม่ไปเลือกนี่นี่ลองเนี่ยไปแบบนี้เลยสวยมาก
ว้า
ว้า
ย
ยสวยมาก
ทำไมไม่เอาผมออกด้วยเลยย่า
ฉันเป็นปลาหมึกแล้ว ฉันเป็นปลาหมึกแล้ว มันจะน่ากลัวไปหน่อยไหม ตกลงเราจะใส่ชุดนี้ไปเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆ
ชุดสวยมากชุดสวยมากตบหน่อยจ้ะ
ดูสิ
เออ
หุ่นแล้วยังมีหัวปลาหมึก
จริงเหรอ
ไปสไลเดอร์กัน ไปสไลเดอร์กัน โย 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 โอ้ยทำไมมันสูงอย่างนี้เนี่ย
สูงมากโอ้ยโดดโดดเตรียมโดดค่ะ
เราไปอยู่ เราไปเล่นอันสูงๆกันเถอะ
โดดค่ะ
Giant Water Slide ขึ้นไปเลย
วู
โอ้้ย ใครแอบดูวานฉัน
โอ้ยมันไม่ใช่นะ
อุ้ย ไหนดี ลองอันนี้ดูนะ
ใช่
ไปเลย เอา
ทำไมอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดปุ่มก่อน กดปุ่มก่อนแหมอุ้ย มีห่วงยางด้วย เล่นได้สามคน
ห่วง โอ้ยตาย
ไปแล้ว ลงไปแล้ว
เราน่าจะไปพ่อแม่ลูกนะ
หนึ่ง สอง สาม วู
ว้า
้
วน่าสนุกจังเลย
โอ้ย เร็วมากเลย โอ้ย
อะไร
อยากได้เหรียญจังเลย
อะไรตกใจ
ไม่ได้เหรียญ
ไม่ได้เหรียญเหรอ
โอ้ย เหมือนนั่งอยู่ในโดนัทเลยอะ จุ่ม เย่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 เรารู้สึกรำคาญหัวปลาหมึกมากเลย
มันสวยอยู่นะ
เรารำคาญหัวปลาหมึกมากเลยอะเราขอไปเอาหัวปลาหมึกออกก่อนได้ไหม
สวยมากเลย
ทำไมหรอ
ถ้าจะเอาหัวปลาหมึกออกว่าออกจากแมป
ออกจากแมปเลยเหรอ
ใช่แล้วก็เข้าใหม่
แล้วก็เข้าใหม่ โอ้ย แต่ว่า แต่ว่า อ่า
ทีกันดีกว่า
ขึ้นเวที
สวัสดี วันนี้พบกับดีเจปลาหมึก How you like that แต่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 อีเนี่ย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 โอ้ยมีคนมาฟังแล้ว สวัสดี เธอชื่ออะไรเหรออีเนี่ยอีเนี่ยอีเนี่ยอุ้ย ปล่อยนี้ด้วยอ่ะ อุ้ยเขาปล่อยอะไร
จะ
ไหนอะ
ด้วยอ่ะ
ดูมองไม่เห็น
ไหนอะ
นั่น
มาดูของป๊าป๊าใช่ไหม
นี่ไง นี่ไง เขาปล่อยเอฟเฟกต์ด้วย
ไม่เห็น ไม่เห็นชัด
มาเออ
อุ้ย มันช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน
มีแผนที่ด้วยนะ
จริงเหรอ
โอ้มีผู้ชายคนหนึ่งยืนดูแผนที่เป็นการ์ตูน
เป็นกระตุ้นเลยเหรอลูก
<laughs> เป็นกระตุ้นเหรอ มันอาจจะเป็นชุดว่ายน้ำในอนาคตก็ได้
ไม่ใช่แล้วแหละการ์ตูน
กระตุ้นเลยเหรอ
ไป
ใช่
ลองไปเล่นอันสีแดงดูสิ
มัน
ว้าวว้าว
รูปร่างไม่ใช่ผู้หญิงแต่เป็นผู้ชายแบบแบบแบบ
ฮัลโหล
บอมบอมจะกับบอมบอมแด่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 ดูตา
<laughs> ตาใหญ่มากเลยอ่ะ <laughs> อ่า
อายโกงโคงลงกุน
<laughs>
ตูด
เออ
บิกินี่
ฉันเหมือนปลาหมึกขึ้นมากกว่ากระเทยแล้วตอนนี้
จริงนะ
เป็นปลาหมึกแล้วเป็นกระเท
มันเป็นแฟชั่นร้อนแรงอะฮะ
ยกันแน่เนี่ยหรือเป็นแบบกระมุดปุ๊ดปุ๊ดเธอเป็นกระปุดเหรอ
แฟชั่น
กระปุด
เราขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
กระปุดกระปุด
เรารำคาญในหัวปลาหมึกมากเลย
กระปุดกระปุดกระปุด
<laughs>
กระปุด
เย่เย่เย่มาเที่ยวสวนสนุก สนุกสุดๆไปเลย
กระปุด
สนุกสุดๆไปเลยอุ้ยอะไรเนี่ย
บ่อแช่น้ำ
อุ้ย ออนเซ็นเหรอ
ออนเซ็น
ไม่ใช่แล้วแหละ
ต้องไปต้องไปกดไอสีเขียวก่อนดิ
ถ้าออนเซ็นต้องไปญี่ปุ่นเท่านั้น เราเบื่อแล้วแหละหัวปลาหมึก ขอเปลี่ยนเป็นหัวปลาหมึกสีฟ้า <laughs> เราเปลี่ยนหัวปลาหมึกเป็นหัวปลาหมึกสีฟ้าเหรอ
สีอะไรนะ
หัวปลาหมึกสีฟ้า
อุ้ย มี
มีเอฟเฟกต์
มีเอฟเฟกต์
<laughs>
เอฟเฟกต์ช่างน่ารักเหลือเกิน โอ้ย
ว้าวเราใส่วันพีซแหละ อืมวันพีซสีชมพู
ไหนมองแม่
ชุดนี้ก็โอเคนะ
ว้ายบิกินี่เห็นชัดเลย
เราเอาหัวปลาหมึกออกดีกว่าเรารำคาญปลาหมึก
ทำไมอ่ะ
เอาออกมือได้อะ
หัวปลาหมึกออกจะสวยนะ
<laughs> นี่เอาหัวปลาหมึกออกไปเอาหัวปลาหมึกออกไป โอ้ยเมื่อไหร่จะถอดหัวปลาหมึกออกไปได้เนี่ย <laughs> เอาหัวปลาหมึกออกไป มันถอดไม่ได้เนี่ย เปลี่ยนสีม่วงก็เป็นสีฟ้า
เออเออเป็นสีฟ้าสีสีฟ้าก็สวยนะ
อืมเอ้าทำไมเป็นสีแดง เอา
ใส่ไว้แล้ว
เอาเอาเอา จะถอดก็ไม่ได้มันใส่มันทุกอันเลยตอนนี้ <laughs> มีทั้งหัวมีทั้งหมวก เอา หลุด <laughs> หัวหลุดหัวไปไหนแล้วหัวหัวหัว ใครก็ได้เอาหัวขึ้นมาหน่อยหัวหัว
ไปเลือกผมมาสิเนี่ยมีผมอยู่เนี่ย
จริงเหรอ อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ๋อถ้าเราไปอยู่ตรงนี้ก็คือหัวก็จะหายไป
ใช่ผม แต่อย่าเป็นตุ๊ดได้ไหมรำคาญ
สวยนะลูก
โอ้ยแบบนี้มันก็เท่ดีนะ <laughs> ไม่เอาอยากอยู่หัวแบบหัวล้านนี่แหละสนุกดี
ป๊าป้าไปไปเอาผมก่อนนะ ผู้หญิงหัวล้าน
หัวล้าน
อ่าเอฟเฟกต์เยอะจังเลยตรงนี้
สวัสดีเอ้าจอนนายก็หัวล้านเหมือนเราเหรอ <laughs> อุ้ยเขาขายเขาขายน้ำอ่ะ ซื้อน้ำดีกว่า ซื้อน้ำซื้อน้ำซื้อ นี่ไง ว้าว จอน จอน นายหัวล้านเหมือนเราเลย
เธอมีศูนย์บาทไหว้ตุ๊ดตุ๊ด
<laughs> นั่งกินโค้กก่อน
นายหัวล้านมันฉันเลย นี่เธอเป็นกระตุ้นหรือเปล่าเนี่ย
นั่ง <laughs> เราไม่ใช่กระตุ้นหรอก
ฉันเป็นกระเทยตุ๊ด
<laughs>
อืม
เอาแล้วผมมาผมผม
ผมไม่มี
อุ้ยชอบ skinhead ก็ไม่บอก
เออ
โอ้ยใส่แว่นหล่อมาก
หล่อเริ่มหล่อแล้วเริ่มหล่อแล้ว
หล่อโอ้ยโอ้ยหล่อมากกินอะไรอ่ะ
หล่อตรงไหนไม่มีผมเลย
อุ้ยดื่มอะไรอ่ะ
เอา ดื่ม
ไม่มีผมแล้วจะหล่อได้ไง
ดื่มโค้กหน่อย
โอ้ยทานโค้ก
เอาไปใส่ผมก็ได้ใส่ผม
ไม่หล่อเลย
เอาผมแบบไหนดี
หล่อหล่อสิ
ผมสีดำ
วาย
<laughs>
<laughs> ผู้ชายผมยาวเหรอ อืม อืมอืม เอาออกก่อนเอาออกก่อน อ่ะ <laughs> ตกลงนี้กระตุ้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ ว้าวผมดำหล่อมากใส่หมวกก็ได้ใส่หมวก โอ้ใส่หมวกก็หล่ออยู่นะ
หล่อมากเลย
ใส่หมวกใส่หมวก ใส่หมวก กินโค้กก่อน
ทำไมตรงนี้มันเปียก
อะไรเนี่ย อ๋อที่อาบน้ำ
หินหินหิน
ไปเราไปเล่นสไลเดอร์อันนี้กัน อุ้ยไม่เอาอยากเล่นอันนี้ อันนี้อุ้ย
อะไรอ่ะ
เอานาย
ป๊าป๊าเป็นผู้ชายป๊าป๊าเป็นผู้ชา
อุ้ย
เก็บ
ย
ว่ายน้ำเหรอว่าย
โค้กก่อน
ป๊าป๊าเป็นผู้หญิง
น้ำเหรอ
เก็บโค้กก่อนแล้วเดี๋ยวโค้กเปียก
<laughs>
<laughs> ยังไม่เก็บโค้กเลย
โคกหลุดเหรอ
โค้กกินไม่ได้เลย
นี่ขึ้นทางนี้เลย
โค้กดื่มไหม
ขึ้นทางนี้เลย
โค้กดื่มได้แล้วยัง
ขึ้นทางนี้เลย
โค้กดื่มได้แล้วยัง
โอ้ย ฉันเป็นปลาแซลมอนฉันเป็นปลาแซลมอน ฉันจะวิ่งสวนกระแสน้ำผมจะขึ้นไปได้ไหมวันนี้เนี่ย ใครก็ได้ ปิดน้ำหน่อย กินน้ำก่อน ทำยังไงดี <laughs> ออยอ่าขึ้นบันไดก็ได้ขึ้นบันได ขึ้นบันได
โอ๊ย อุดท้อง
ขึ้นบันไดก่อน ถึงหรือยัง
ว่าอย่าเขย่า
ถึงแล้วสี สีฟ้าดีกว่าเราไปสีฟ้ากันไปเลย
ชออาชาชาบิโชชา
เดี๋ยว นายอย่ายืนบนหัวเรา
อืม
ไปด้วย <laughs> สวัสดีกินโค้กไหม
โคไหม
อืมไปเลยโอ
ไม่อ่ะ
้
ฉันอยากหล่อๆฉันอยากมีกล้าม
จริงเหรอโอ้ นายเนี่ยหน้าเหมือนกับ คนจีนเลยนะ คนญี่ปุ่นหรือเปล่าคนญี่ปุ่น
ไม่ทำไม
เราเนี่ยหน้าเป็นคนไทยเลยนะเฮ้ยนายไปไหนนั่งก่อนยังไม่เสร็จเลย กินโค้กก่อน ยำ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 ทำไมโค้กเนี่ย
ฉันไปแล้ว
มันไม่เหมือนโค้กเลย
ตัว ตัวบ้าอะไรแบบแบบ
มันเหมือนน้ำเปล่าอ่ะเหมือนกับ
แบบ
น้ำในสระมันลงไปมากกว่า อะไรเนี่ย ขึ้นไปทางนี้เลยได้ไหม <laughs> ขึ้นไปทางนี้เลยได้ไหมโอ้ยอย่ากัด โอ้ย ขึ้นทางนี้แหละ เออ ขึ้นได้ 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 เออ โอ้โหโอ้โห โอ้
ไหน <laughs>
ยหัวทิ่มโอ้ย
ลง
ลาก่อย
ลงแบบมีสไตล์
ลาก่อย
ลงแบบ อ่า หน้าจูบดินค่ะ <laughs> จูบทรายใช่ไหม
นักกิน
เออ
นักกินดิน
ลาก่อย
มีความรัก ความรักมากจูบนี้ ให้เธอ
ไปเดี๋ยวเราไปสีม่วงกันบ้างสีม่วง ถ้าเพื่อนๆไปสวนน้ำเนี่ยไม่ต้องขึ้นบันไดเลยนะ ให้วิ่งย้อนไปเหมือนปลาแซลมอน <laughs> โอ้ย
คนนั้นก็
ไม่มันนาน
จังกอง ยืจังแล้วตี
เอา เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย นานยัง เอา เอา
ไหนคะ
เอา ทำไมไปไม่ได้อะ
ก็มันอะไร
โอ้ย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 ไม่ยอมหรอกไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไปเร็ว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 โอ้ย
อยากก็
เร็ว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 โอ้ยขึ้นไปได้สักที
ตุ้ม
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย โอ้ยยังไม่ถึงอีกเหรอ อ่าถึงแล้ว เหนื่อยมากเลย เอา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 โอ้ย ช่วยด้วยโอ้ยทำไมมันไหลลงมาแบบนี้เนี่ย
ขี้หมา
ทำไมมันต้องเอาหัวลงด้วยอ่า
ขี้หมาขี้ควาย อันนั้นขี้หมา ทำไมร้องเป็นขี้หมาขี้ควายเลยอะ
ลากอย <laughs> ลากอย
ทำไมออกมาเป็นขี้หมาขี้ควายอะ
เหนื่อยมากเลยกินโค้กก่อน ยำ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  วิอะไรผ่านไปเมื่อกี้
อืม
ไป
คาโด
กินโค้กก่อน
โค
ยำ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 
โดนแทงลังแล
ว่ายน้ำดีกว่า นี่ว่ายว่ายน้ำหงายท้องได้ด้วยนะ นี่ไง นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหงายท้องหงายท้องหงายท้องไง นี่ไงนี่ไงว่ะหงายท้อง เล่นห่วงยางดีกว่าที่ ที่ไอ้ อะไรอะ ทำไมมันเป็นแบบนี้อะเอาอีกแล้ว <laughs> ทำไมมันเป็นแบบนี้อีกแล้ว
ไม่นึกว่าจะชอบเล่นท่าแปลกๆ อุ้ยเอาตัวขึ้นเอาตัวชี้ฟ้า
เออ หรือว่าเขาอาบแดดท่านี้กันนะ
ใช่ เวลาเขาไปเล่นทะเลนี่เป็นท่าใหม่ new style นะคะ เราสามารถโปรโมท
โอ้ยกดออกยังไงเนี่ยกดออกไม่ได้
โปรโมทและ โปรโมทและแนะนำการเล่นทักษะใหม่นี้ได้
ไม่สนใจกินโค้กก่อน เอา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  โอ้ยใครก็ได้ช่วยที
ก็หาคนนั้น
ดื่มโค้กก่อนนะ แล้วเมื่อไหร่จะหลุดเนี่ยอ่ะอ่ะอ่าหลุดแล้ว เอาไป ไหว ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว
ก็แบบว่าไม่โดนเองอะ
เอางานมันหงายแล้วมันหงายแล้วมันหงายแล้ว เออได้กินโค้กดีๆเขาที นี่อย่าหันไปได้ไหม อย่าหันไป
อะไรอะไรอะ
อย่าหันไป หมุนอยู่ได้จะหมุนไปไหนอ่ะ
เขาเป็นการเต้นระบำในน้ำ ใช่ คุณชอบไม่ใช่เหรอ ไอ้ระบำระบำชาวเกาะอืมอร่อยซ่าเหลือเกิน
กินโค้กก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดดมีที่ไหนแล้วโดดบนห่วงยางได้อะโอ้
โอ้ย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 
ยโอ้ยมาเรียนโอ้ยทักษะพิเศษทักษะพิเศษโอ
วาย โอ้ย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 
้ยโอ้ยเห็นไหมระบำระบำ
เออ เออเออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
สุดยอด สุดยอด
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เออ เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยเวียนหัวหมดแล้ว
เอาให้สุด
เวียนหัวหมดแล้วอยู่นิ่งๆนี่ อะไรของมัน
หนูจะเป็นควายอยู่แล้วเนี่ย
ทำไมอะคะ
หนูไม่ไหวแล้วอะ หนูไม่ไหวแล้ว
เย็นแล้วกลับบ้านดีกว่า
ไม่ไหวแล้วแหละ ไปก่อน
โอเคเพื่อนๆก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับ เกมนี้ก็เล่นกันสนุกสนุก
ถ้าผมสวยนะ
<laughs> ลาไปก่อนนะครับฝากติดตามด้วยอย่าลืมกดติดตาม
ลากไป
ลาไปก่อนบุยบุย